คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูและฟังนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มูเตรวยมาแล้วนะคะ อยู่กับน้องมิ้นคนเดิมนะคะ วันนี้เราอยู่กันในหน้าเกม ninja ปะทะ samurai นะ โอเคนะคะ วันนี้ก็พกทุนมาที่ 500 บาทเลยนะ วันนี้ก็ขอเล่น bet 10 บาทก่อนแล้วกันนะ โอเค ลุยกันเลยจ้าวันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะจ่ายหรือเปล่าเกมนี้ เอ้ย ยังไง โอ้โห เข้า free game เลย เอาจริงดิ เข้าเร็วไปนะ เข้าเร็วมากทุกคน เรามาลุ้นกันใน free game นะคะ ว่าเขาจะจ่ายให้เราเท่าไหร่นะ โอเคลุยเลยจ้า ยังไงเอ่ยเหลือ6รอบแล้ว โอเค สวย 5 รอบสุดท้าย โอ้โห มาทีละหน่อยทีละหน่อยนะ ยังไม่มีจังหวะแบบแตก เฮ้ย โห เอานี่แหละ ชอบอันนี้แหละที่เขารวมตัวกันอะ รวมร่างเป็นหนึ่งเดียวไป จัดไป คูณ5คูณ5ขอคูณ5ได้ไหม โอ้ย คูณ5จริงด้วยทุกคน โอ้โห เรียบร้อยดอกนี้สวยมาก number one ไปเลยจ้า ดอกนี้สุดๆ โอ้โห ดอกเดียวรู้เรื่อง ระดับซูเปอร์เลยนะคะ bet 10 บาทเท่านั้นนะ ได้มา 1,775 นะ เลิศมากค่ะ เอาเหลืออีก2รอบสุดท้ายนะคะ สุดท้ายแล้วยังไงเอ่ย ได้มั้งไหม ให้ดอกเดียวจริงๆนะทุกคน โอ้โห เลิศค่ะ ได้มา 1,985 โอเคค่ะ ไปกันต่อเลยนะจ๊ะ ก็ขอขึ้นเบ็ดไปอีกนะคะ 50 แล้วกันนะ ขอ free game สักรอบได้ไหมครับ free game มาหน่อยเร็วๆเร็วๆเร็วๆเข้าอีกตัวเดียวเท่านั้นโอ้โหเรียบร้อยเข้า free game 3ตัวแบบนี้เลิศค่ะ9หมุนฟรีไปลุ้นกันเลยนะ ตอนนี้ bet 50แล้วนะทุกคน มาดอกนี้เต็มเต็มแน่นๆโอเคสวยไปกันต่อเลยขอคูณ5นะจ๊ะ มา สวย สวยแต่ไม่ได้อะไรเลย <laughs> นี่มาแล้วมาแล้ว รวมร่างเป็นหนึ่งเดียวมาคูณ5เลยลูก โอ้โหคูณ3โอเค ยังดียังดี ยังดีได้คูณ3 1,470นะจ๊ะ ไปกันต่อเลยเลย5รอบนะ ขอให้รวมร่างกันอีกนะ ชอบมากเลยอ่ะอยากได้คูณ5อยากให้มันคูณ5ทุกคน คูณ5เถอะ โหไม่มาเลย ยังไงต่อ3รอบสุดท้าย รู้สึกถึงความเค็ม รู้สึกแล้วถึงความเค็มนั้น ยังไงต่อ ยังไงต่อล่ะ รวมร่างสักที มา สู้เขาไอ้หนู คูณ5มาลูก แบบนี้แหละ โหคูณ3อ่ะก็ยังดีวะ เอาแล้วดอกนี้มันต้องปัง โอ้โหเลิศค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ระดับซูเปอร์เลยนะจ๊ะดอกนี้ได้มา 5,700 เลย โอเคถึงไม่ได้คูณ5คูณ3ก็ยังดีเนาะรอบสุดท้ายไปจัดไปจ้ะ โอ้โหรอบสุดท้ายยังรวมอีกเหรอ เอาดีเอาดี เอาดีมารอบนี้คูณ5มา คูณ5แล้วมา โอ้ยอะไรเนี่ย ไม่ลงว่ะตัววายเสียดายมากโอเคได้มา 8,307 บาทนะจ๊ะ ไปลุยกันต่อเลยค่ะ ปรับ bet ไปเลยนะคะตอนนี้นะมีเงินทุนแล้วนะจ๊ะขอเล่น bet 150เลยนะ เอ้ยไฟเกมไม่เข้ายังไงเลยตัวเดียวมา free game โห มา2 2 2 2ตลอด อยากได้3ตัว free game มาแล้ว ตอนนี้เหลือ 9,000 แล้วนะ คูณ3ว่าไงโอ้ได้ตัวใหญ่ด้วย โอ้โหดอกนี้สวย เอาเรื่องว่ะ แตกนอกไปเด็กครับ มันปังสุด ระดับซูเปอร์นะจ๊ะได้มา 7,605 บาทนะคะ ต่อเลยต่อเลย ไป free game รอบนึงไม่ได้เหรอ ขอสักรอบเถอะ bet 150เลยนะ เข้าแล้ว หยุดต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ต้องเข้า มา ดูซิว่า bet 150มันจะไปถึงไหนเอาให้สุดวันนี้9รอบหมุนฟรีไปลุ้นกันเลยนะจ๊ะ ใน free game ของเรานะวันนี้ ซามูไรล้วนๆ ninja ไม่ต้องซามูไรจัดการเอง มา โอเค ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆถึงตอนรวมร่างเมื่อไหร่แล้วก็ร้องกรี๊ดได้เลย ร้องกรี๊ดได้เลยจ้ะ ตอนนี้ก็จะร้องกรี๊ดแล้วเหมือนกันนะ เหลือ5รอบสุดท้ายแล้วยังไม่ได้อะไรเลยตอนนี้ยังไม่ได้อะไรเลย ยังไง ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย โอ้โหเงียบเงียบกิ๊บเลย เงียบเลยถือว่าเงียบมาก ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น2รอบสุดท้ายยังไงล่ะทีนี้ โถเอ้ย ถามจริงจะไม่ให้เลยเหรอ รอบสุดท้ายแล้วนะ รอบสุดท้ายรวมร่างหน่อย ไม่รวมเลยเหรอ โอ้โหใจร้ายมากใจร้ายสุดๆอะ โอ้โห ตายแล้วรวมรางวัลได้ 2,775 ทุกคน ใจร้ายมากฟรีเกมรอบนี้โอเคพักก่อนแล้วกันนะก็ถือว่าได้กำไรกันมาแล้วนะจ๊ะตอนนี้ก็ มีเงินรางวัล 19,000 นะคะ โอเคจากทุนที่เราพกมา500เนาะ ได้อยู่ได้กำไรโอเค ก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ใครสนใจก็กดลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิมนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะ บ๊ายบาย